และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
หมดผมได้แจ้งจุติเท่าไหร่วะ พอเข้าเซิร์ฟหลักอะ คิดว่าเยอะปะ มีเกือบห้าสิบบอกว่าดูทรงละ อยากให้อยากให้มีฆาตกรบินได้จริง ชื่อจริงๆของตัวนี้คือ Yellow Rabbit กระต่ายสีเหลืองครับ ส่วนที่เป็น สปริงแทปหรือสปริงบอนนี่เป็นชื่อผู้เล่น แฟนเกมคิดกันขึ้นมา มันต้องละเอียดขนาดนี้เลยเหรอวะ เย็ดเคมาวะโอ้โหเลือดเต็มมือเลือดเต็มมือเลยเลือดเต็มมือเลยเลือดเต็มมือเลย ไหนวะพลังของชุดเลือดอะ อย่างนี้ดีครับไม่เสียเวลาดี เวลาจับอะ ถ้าจับได้พยายามจับนะทุกคน
Your struggle will end soon.
อื้อหือเหี้ยพอเป็นชุดเลือดแล้วมันไอ้เหี้ยมันดุกว่าเดิมเยอะเลยว่ะแบบดูแล้วมันแบบดูน่ากลัว หรือคิดไปเองคนเดียววะ เหี้ยไกลเกิน จะเก็บแมงมุมครับแล้วปล่อยมันไปนะ เดี๋ยวเราจะแง้นแง้นใส่อีกสามตัวครับส่วนตัวนี้เก็บแมงมุมไปก่อน อันนี้มันปรับยังอ่ะถ้าเราปาขวานไม่โดนนี่เสียแมงมุมปะ ถ้าเราปาขวานไม่โดนนี่มันจะเสียแมงมุมปะทุกคน ไม่แน่ใจว่าปรับยัง มันทำอะไรอ่ะ เข้าประตูอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ทันนะโดนเปิดเรียบร้อยนะ โอ้โห <laughs> เย็ดเข้พลังแมงมุม
Goodbye.
อุ้ย เก็บแมงมุมรัวๆลองปาเลยว่าเสียไหม โอ้เสียว่ะเฮียนึกว่ามันจะปรับ อันนี้คือต้องปาให้โดนเท่านั้นอะ เฮ้ยเอา เฮ้ย ไอสัตว์เมาส์หลอน อุ้ย ใกล้เคียง มันสวนเออมันสวน ตอนแรกนึกว่ามันจะปรับแบบถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ทำ damage จะไม่เสียแมงมุมอย่างเงี้ย นึกว่าปรับแล้วอะยังไม่ปรับอีกว่ะ นี่แม่งสูตรเดิมเลยจ้ะ โอ้แม่งออกทันด้วย อะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร โอ้ยเชี่ยไม่โดนได้ยังไงวะ สปีดซะหน่อย งั้นงั้นกำลังจะแงนแงนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแต่พอเป็นชุดเลือดแล้วแม่งดูน่ากลัวจริงครับ มันดูแบบ ดูน่ากลัวกว่าเดิมอะเหมือนอารมณ์แบบ แถบอย่างเงี้ย อืม สวัสดี งั้นเหงา สุดยอด ใครมันมองกล้องกูวะ มองกล้องเหรอ มึงมองกล้องกูเหรอ มึงอยู่ไหนอะ เฮ้ย เอา เฮ้ย มันตุบๆเหรอ
Do you feel that?
Do you feel that?
No one
โอ้ยเชี่ยพอมัน
will save you.
เป็นเลือดแล้วดูดิ ไอ้เหี้ยหุ่นแม่งหลอนจัดอะ ไอ้เหี้ยชุดเลือดแม่งน่ากลัวจริง คือพอเจอชุดเลือดมันมันมันไม่เหมือนหุ่นปกติแล้วอะมันดูแบบไอ้เหี้ยมันดูโรคจิตอะดูดิ คือมันดูแบบน่าเกรงขามกว่าเดิมเยอะอะคือต้องจุติอะต้องมีชุดเลือดอะตัวเนี้ยกูบอกเลย ดูดิพอมันเป็นเลือดแบบเซมซัมแบบว่าแบบแซมแซมแล้วมันดูแบบโห แย่แม่งน่ากลัวที่หาย ไปหมดอืมก็จริง แต่อยากให้มีหนังไทยแบบเฟี้ยวๆสักเรื่องหนึ่งอะแบบเอฟเฟกต์ตะการตาสักเรื่องนึง มา รอบนี้เจอ Twitch ที วี แต่ไม่ stream ว้า พลังโมลิ ไอ้พลังชุดไฟพลังพลังชุดเลือดไอ้สัตว์ไม่ได้ชุดไฟ คมว่ะ ขวานมันเร็วมากอ่ะทุกคนมันไม่มีจังถ้าเกิดเราปาโดนจริงๆนะมันโยกไม่ทันอ่ะโยกหลบไม่ทัน ไม่ได้เก็บแมงมุมสักทีไอ้เหี้ย อย่างเอา ใช่ครับขวานมันไม่ได้พุ่งแบบฮันเทสครับขวานมันพุ่งไวกว่าเยอะครับ เก็บแมงมุมก่อน งาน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  ยังไง เฮ้ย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  เก็บแมงมุมก่อนครับ เดี๋ยวค่อยตามไล่ แล้วนี่วิ่งยาววิ่งพังวิ่งยับไม่สนใจใยดี โหวิ่งกลับมาปั่นไอสัตว์กูอยากชอบมึงเลยว่ะ energy มึงได้ว่ะ อุ้ยเชี่ยไม่โดน ไม่โดนได้อย่างไร เก็บแมงมุมผมว่าแม่งกว่าจะเก็บแล้วมาใช้ขวานนี่เสียเวลาใช้แค่ add-on ก็พอแล้ว เราไปใช้ perk อื่นน่าจะ work กว่า ถ้าปลาขวานแมงมุมลดไหมลดดิ ขวานปลาเอ่อไม่ง่ายไม่ยากครับ
Go on. Scream. Wait there.
คืบเครื่องก่อน ไม่ช่วยเหรอ ไอสัตว์มันแบบ มันเอ็นแบบมันมันจบการในนี่ได้เร็วมากเลยอะ โอ้โห perk เอด้าเหรอ ไอสัตว์อ๋อที่ perk เอด้า แม่งใส่ perk เอด้ามาในมาในมาในเซิร์ฟ test เหรอเนี่ยเชี่ยเอ้ย กูเหลือเชื่อว่ะ
You belong here.
งาเงา งาเงา งา
Your time is up.
ผมว่าแมงมุมไม่เหมาะ ผมเข้ามานอนก่อนนะพี่พรุ่งนี้ทำงานเจอกันเจอกันครับอาโกนี่ หายโควิดได้ไว ใกล้จะหายแล้วครับใกล้จะหายแล้วขอบคุณมากครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โกงไหมเหรอโกงแต่ว่าเซอร์มันก็วิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอืมเซอร์วิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ เออ <coughs>